ยุคนี้ใครบอกว่าคนเก่งเลือกอยู่กับองค์กรที่ให้เงินเดือนที่เยอะที่สุดเท่านั้น เพราะจริงๆ แล้วพวกเขากำลังมองหาองค์กรที่มีวิสัยทัศน์และโอกาสที่จะเติบโตในระยะยาวต่างหากค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ Vision Talk by พี่อ้อ Success Vision Consulting แหล่งรวมคอนเทนต์ของคนมีวิสัยทัศน์ หลายธุรกิจอาจมองว่าการวางแผนเกษียณให้พนักงานเป็นแค่สวัสดิการอย่างหนึ่ง แต่สำหรับองค์กรยุคใหม่ที่ต้องการดึงดูดและรักษาคนเก่งไว้ การทำเรื่องนี้ คือการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่งค่ะ พี่อ้ออยากบอกว่าประกันบำนาญหรือประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์สำหรับพนักงาน เป็นการแสดงวิสัยทัศน์ให้พนักงานรู้ตัวว่าเขาเป็นคนสำคัญ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายที่เกษียณอายุงาน พี่อ้อเชื่อว่าการวางแผนเกษียณพนักงานที่มีประสิทธิภาพและเหมาะสมกับธุรกิจ จะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ธุรกิจเติบโตอย่างมั่นคง และสามารถรักษาคนเก่งๆ ให้อยู่ทำงานได้อย่างยั่งยืนค่ะ และถ้าต้องการให้พี่อ้อกับทีม Success Vision Consulting ให้คำปรึกษาสามารถสแกน QR Code ด้านล่าง หรือทักเข้ามาทางช่องทางนี้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเรา อย่าลืมกดติดตาม Vision Talk ในทุกช่องทาง เพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ ใน EP ต่อไปด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะว่าทุกความสำเร็จต้องเริ่มต้นจากแผนที่ดี แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย